สวัสดีครับ เชษฐาฟาร์ม พามาชมครับ ลูกหมูป่าเฮาครับ อ้วนๆ ครับ อ้วนตันมาแล้ว วันนี้มาให้อาหารเช้าครับ อาหารเช้า อ้วนครับ หมูเฮากะทยอยออกครับ ทยอยออกทยอยเข้าเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้จะปีใหม่นะครับ ราคาก็ขยับขึ้นสูงมากครับ ราคา สำหรับท่านใดที่ขายราคาเก่าอยู่ก็พิจารณานะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคามันไปไกลแล้วครับ <coughs> ครับ สวยๆ งามๆ ครับ อ้วนแบบนี้ครับ สำหรับอาหารเฮากะครับ อาหารที่เฮานำมาให้หมูครับ ต้มครับ ต้มผักบุ้งใส่เส้นครับ ครับ เศษอาหารที่เหลือ ได้นำเข้าไปให้ครับ โอ้ เนื้อแล่นกันวุ่นนะครับทางใน ตัวน้อยครับ อันนี้ก็ถ่ายคนเดียวเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งครับ บ่มีคนถ่ายให้ครับ เดี๋ยวเข้าไปให้เบิ่งครับ อ้วน อันนี้เองอ้วน ดาราหน้าช่องเฮาครับ ดาราหน้าช่องเฮา เจดี อึ๊บ ภาพอาจจะมัวๆ นะครับ การให้อาหารครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นตาลนะครับ ต้นตาลเฮาผ่าเคิ่งครับ คันผู้ใดบ่มีต้นตาลก็เอาท่อ PVC ครับ นะครับ ผู้ใดว่าหมูเชษฐาฟาร์มคืออ้วนแท้ <coughs> จะมีตัวอ้วนตัวผอมนะครับ อันนี้มาใหม่เขาก็จะผอม เดี๋ยวอาหารนี่กินเยอะครับ อาหารเหลือหมูละ อันนี้ก็ติดจองแล้วครับ ทีแรกก็บ่ให้ครับ เพิ่นก็อยากได้เนาะ <coughs> ช่วงนี้กำลังเป็นกระแสมาแฮงครับ ก็เลยจัดไป ติดจองมาแล้วครับ สี่ตัว มันก็อ้วนๆ ตันๆ ครับ อาหารนี่กินจนเหลือ หมูน้อยกำลังกินครับ สำหรับเด็กน้อยก็แข็งแรงดีครับ แล่นมาแล้ว แล่นมาแล้ว หิวแล้วครับ หิวแล้วครับ หิวแล้ว ใกล้ออกแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามเชษฐาฟาร์ม อำเภอคูเมืองหน่อยนะครับ สวัสดีครับ